คุณจะเชื่อเรื่องชาติหน้าหรือไม่เชื่อก็ตาม ธรรมะของพระพุทธเจ้าอะมันก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริง และเป็นสิ่งที่ควรนำมาใช้ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเออไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าแล้วชาตินี้ทำตัวยังไงก็ได้มันก็ไม่ได้นะ ต่อให้คุณไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าแต่คุณทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็เบียดเบียนและสร้างความเดือดร้อนให้ตัวคุณและคนรอบข้างคุณในชาตินี้อยู่ดี เช่นเดียวกันถ้าคุณ เอ่อทำสิ่งที่มันไม่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองให้คนอื่นในชาตินี้คุณก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องชาติหน้าเพราะชาตินี้เป็นอย่างไงชาติหน้าก็เป็นอย่างนั้น พระเจ้าบอกว่าคนบันเทิงพร้อมในชาตินี้ตายไปก็ อะไรนะ อะไรนะชาติหน้าก็ก็ร่าเริงบันเทิงพร้อมเหมือนกันนู่นนี่นั่นอืมมันมีอยู่มีหลายที่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเชื่อเรื่องชาติหน้าถึงจะทำความดี ไม่จำเป็นต่อให้คุณเชื่อว่าตายแล้วไม่ไม่มีอะไรตายแล้วจบแต่สิ่งที่สำคัญคือแล้วชาตินี้ล่ะ ชาตินี้อ่ะคุณไม่ต้องทำความดีเหรอชาตินี้คุณไม่ต้องทำเพื่อตัวเองเพื่อคนที่คุณรักเหรอสรุปคือคุณก็ยังต้องทำอยู่ดีไม่ว่าคุณจะมี mindset เชื่อเรื่องชาติหน้าหรือไม่เชื่อก็ตาม เหมือนชาวกาลามะไง พระพุทธเจ้าก็ตัดกับชาวพระพุทธเจ้าก็ตัดกับชาวกาลามะว่า คนที่เขาทำกุศลกรรมบทน่ะ ไม่ว่าชาติหน้าจะมีหรือไม่มีเขาไม่เดือดร้อนหรอก เพราะเขาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อตัวเองในชาตินี้ไว้เต็มที่แล้ว ชาติหน้ามันก็เป็นผลของชาตินี้ไงเป็นผลจากสิ่งที่ทำจากชาตินี้ไง อืม ไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ชอบไม่เชื่อเรื่องชาติหน้าแล้วชาตินี้คือแบบทำตัวเหี้ยยังไงก็ได้มันไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้คุณก็อยากเป็นทุกข์เหรอ สบายกายสบายใจ เหรอคุณไม่อยากอยู่แบบนั้นเหรออืม นะคะอืม นับถือน้องใบบุญ ได้ดีกันจังมันไม่ได้ได้ดียังไงอ่ะ ดิฉันพูด ดิฉันเคยพูดไปบ่อยแล้วไอ้เรื่องที่ว่าทำไมเราถึงไอ้คนนี้มันเหี้ยจังทำไมมันได้ดีมันได้ดียังไงอ่ะคุณเอาความดีไปตัดสินกับอะไรเป็นสุขอยู่เป็นสุขจริงๆเหมือนคุณ อยู่บนหลังเสืออย่างเงี้ย อ่ะคุณเป็นเอเย่นเนี่ยค้ายาอย่างเงี้ยคุณคิดว่าอีไอคนที่มันเป็นเอเย่นค้ายามันอยู่เป็นสุขนอนเป็นสุขจริงๆเหรอ น้องจะแหวงมากัดมัน ดูสภาพมันดิ ฮะ มันไม่ได้เป็นสุขจริงๆนะคนทำไม่ดีอ่ะแน่นอนว่าข้างนอกมันอาจจะมันอาจจะเหมือนแบบคนได้ดีเพราะว่าเราไปตัดสินจากสมบัติพัสถานมันไง แต่วันหนึ่งกรรมมันปรากฏอ่ะ แต่วันหนึ่งกรรมมันปรากฏหรือมันถูกส่งต่อไปอ่ะสมมติว่ามันอาจจะไม่ได้โดนจับในยุคของมันอ่ะมันตายไปมันกลายเป็นเจ้าพ่อมันตายไปยุ่นมันไม่เป็นแล้วลูกหลานมันอ่ะ ลูกหลานมันก็เอาแนวทางมัน ก็เอาแนวทางที่พ่อมันเดินไว้ก็เป็นพวกค้ายาส่งยา กรรมมันอาจจะไปตกที่รุ่นลูกรุ่นหลานมันก็ได้อาจจะโดนวิสามันก็ได้อาจจะโดนยึดทรัพย์ก็ได้ ครอบครัวมันอาจจะแบบไม่มีไม่ไม่มีความสุขเลยไม่มีความเข้าใจไม่มีการอยู่กันแบบ แบบอบอุ่นเลย คุณจะเอาเหรอชีวิตแบบนั้นไม่เอาหรอก ดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนแบบทำไม่ดีแล้วมันจะแบบอยู่แบบอยู่แบบเป็นสุขอยู่เป็นสุขนอนเป็นสุขดิฉันไม่เชื่อหรอก ดิฉันไม่เชื่อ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 ใครอาจจะเชื่อก็เชื่อไปแต่ดิฉันไม่เชื่อ มีแต่อยู่ร้อนนอนทุกข์ อืมข้างนอกมันเหมือนจะมีทุกอย่างให้มันลดสปงสปอร์ตเดี๋ยวเขายึดหมด ยิ่งแบบเป็นแบบเว็บพนงเว็บพนันออนไลน์ สะดวกสบายได้กี่วันเล่า กี่ปีเล่า สุดท้ายเขายึดหมด สุดท้ายเขาก็ยึดสมบัติมึงหมด รถกี่คันกี่คันเขายึดหมด เอาตกเป็นของหลวงหมดก็มันไม่ได้ทำมาหากินสุจริตไงแล้วทุกคุณอยากจะไปเป็นแบบเขาเหรอ อ่ะคนเฮี้ยสักสิบคนน่ะมันจะแบบอยู่สุขสบายสักกี่คนอยากรู้ <laughs> มันจะอยู่สุขสบายสักกี่คนอยากรู้อ่ะ อืม ใช้ชีวิตแบบต้องแบบ หลับไม่เต็มตาอย่างเงี้ยนอนไม่เต็มตื่นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันกลัวไงมันไม่รู้ว่าตำรวจจะบุกบ้านมันวันไหนลูกน้องมันจะหักหลังเมื่อไหร่ เข้าไปอยู่วงจรนั้นแล้วก็ออกไม่ได้ เข้าไปอยู่วงจรนั้นแล้วก็ออกไม่ได้เพราะว่าถ้าออกมึงก็โดนเขาก็เก็บ เอาเหรอไม่เอา อืม ไม่เคยอิจฉาคนที่รวยเพราะว่า ทำมาหากินแบบไม่สุจริตเลยนะ ไม่เคยไม่เคยอิจฉาคนที่รวยเพราะว่าทำมาหากินแบบไม่สุจริตเลยไม่เคยอิจฉาเลย ไม่เคยอิจฉามันเลย <laughs> เอาไปมึงหามึงคิดว่ามึงทำอย่างนั้นแล้วมึงทำให้มึงชีวิตมึงดีขึ้นครอบครัวมึงดีขึ้นจริงๆก็ไปเลยจ้า